ติดตามความคืบหน้าเงินช่วยเหลือชาวนา ไร่ละ 1,000 บาท สูงสุด 20,000 บาท สำหรับปีการผลิต 63/64 จะจ่ายวันไหน ตอนนี้เรื่องถึงขั้นตอนไหนแล้ว ฟังจากคุณอนุวัฒน์ที่ได้ติดต่อสอบถามคุณมัลลิกา ท่านเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้เลยค่ะ
เรื่องของประกันรายได้เกษตรกรประกันพืชหลักๆ5ตัวก็คือข้าวยางพาราปาล์มน้ำมันข้าวโพดมันสำปะหลัง5ชนิดนี้นะฮะถ้าฟังจาก คุณมาริกาบุญมีตระกูลนะครับที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คุณจุรินทร์เนี่ยแหละฮะก็บอกว่ามันสำปะหลังผ่านครม.ไปแล้วข้าวโพดผ่านครม.ไปแล้วปาล์มน้ำมันผ่านครม.ไปแล้วอันนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการไปปฏิบัติภาคอื่นๆต่อไปว่าจะช่วยเงินยังไงอะไรกันบ้างมีอยู่2ตัวก็คือเรื่องข้าวกับยางพาราถูกไหมฮะข้าวกับยางพาราถ้าฟังเรื่องของข้าวเนี่ยประกันรายได้เกษตรกรนะฮะผู้ปลูกข้าวเนี่ย ก็กระทรวงพาณิชย์ สุดริมทิ่มประตูนะครับก็คือดันเรื่องนี้เนี่ยถ้าเร็วที่สุดก็จะเข้าสู่ที่ประชุมครม.ก็คือวันอังคารหน้า แต่ถ้าช้าก็คืออีกอังคารหนึ่ง ข้าวสบายใจได้อันนี้ชัดเจนนะเรื่องข้าวสบายใจได้เรื่องของยางพาราเป็นเรื่องของกระทรวงเกษตรกับกระทรวงการคลังกำลังคุยกันอยู่เดี๋ยวก็ต้องรอดูว่าเข้าสู่ครม.เมื่อไหร่ มิฉะนั้นแล้วข้าวปาล์มข้าวโพดมันสำปะหลังโอเคค่อนข้างชัดเจนนะฮะ นะอีกหนึ่งโครงการที่หลายคนบอกว่ากำลังรออยู่นั่นก็คือโครงการที่เขาบอกว่าช่วยในเรื่องของต้นทุนการผลิตเรื่องของการเก็บเกี่ยว จำได้ไหมคณะกรรมการนโยบายข้าวบอกไว้ว่าจะให้ไร่ละ 1,000 บาท20 ไร่ ครัวเรือนหนึ่งก็จะอยู่ที่ประมาณ 20,000 บาท ตอนนี้เท่าที่ฟังจากคุณมาริกาบุญมีตระกูลเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยท่านจุรินทร์กระทรวงพาณิชย์ดันไปเต็มที่เรียบร้อยแล้วผ่าน บอร์ดของคณะกรรมการนโยบายข้าวที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยเป็นประธานเนี่ยเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เรื่องไปอยู่ที่กระทรวงการคลังครับ เรื่องไปอยู่ที่กระทรวงการคลังแล้วกระทรวงการคลังเพิ่งมีรัฐมนตรีใหม่เนาะ แล้วก็จะต้องไปคุยกับสำนักงบประมาณ จะต้องไปคุยกับหลายภาคส่วนนะฮะเพราะว่าใช้เงินงบประมาณมากถึง 50,000 กว่าล้านบาทเอาเงินก้อนไหนเงินงบตรงไหนมาใช้ได้ ถูกไหมฮะมิฉะนั้นแล้วตอนนี้ เรื่องไร่ละ 1,020 ไร่เนี่ย จะ อยู่ที่กระทรวงการคลังแล้วกระทรวงพาณิชย์ดันไปที่กระทรวงการคลังเหลือกระทรวงการคลังคุยกับทางสำนักงบประมาณ ถูกไหมฮะกระทรวงการคลังคุยกับสำนักงบประมาณ ว่า จะพิจารณาเงินจากไหนเอาเงินยังไงบ้างหลายคนบอกนโยบายนี้ต้องรอใช่ครับต้องรอเพราะว่าใช้เงินเยอะ ต้องรอครับใช้เงินเยอะครับมิฉะนั้นแล้วเนี่ยพอรอด้วยใช้เงินเยอะด้วย 50,000 กว่าล้านเนี่ยต้องรอสำนักงบด้วยกระทรวงการคลังด้วยมิฉะนั้นแล้วนโยบายนี้รอครับ ฟังนะนโยบายนี้ต้องรอนะฮะส่วนประกันรายได้ประกันราคาข้าวเนี่ยก็ไม่อังคารหน้าก็อีกอังคารหนึ่งแต่ก็น่าจะอันนี้ตุลาไม่เกินพฤศจิกายนนี้น่าจะรู้เรื่องแล้วนะฮะ แต่เรื่องของไอ้ไร่ละ 1,020 ไร่เนี่ย ต้องรอครับ นะโอเคค่อนข้างชัดเจน ค่อนข้างชัดเจนส่วนเรื่องของรายละเอียดเรื่องของข้าวได้เท่าไหร่ข้าวโพดได้เท่าไหร่มันสำปะหลังได้เท่าไหร่เดี๋ยววันหลังผมมาอธิบายให้ฟังเพราะว่าตอนนี้ถ้าดูจากข้าวเนี่ยนะฮะเอาข้าวก่อนนะข้าวเนี่ยถ้าดูนะครับประกันรายได้เกษตรกร ข้าวหอมมะลิ ก็ประกันไว้ 15,000 บาทต่อตันครัวเรือนละไม่เกิน14ตันข้าวหอมมะลินอกพื้นที่ก็อยู่ที่ 14,000 ต่อตัน ครัวเรือนละไม่เกิน16ตัน ข้าวเจ้าเนี่ย 10,000 บาทต่อตันไม่เกิน30ตัน หอมปทุมเนี่ยจะอยู่ที่ 11,000 บาทต่อตันไม่เกิน25ตัน ข้าวเหนียวอยู่ที่ 12,000 บาทต่อตัน ไม่เกิน16ตันอันนี้เรื่องของข้าวถูกไหมฮะส่วนเรื่องของมันสำปะหลังเนี่ยมันสำปะหลังเขาเรียกว่าอะไรนะมันสำปะหลังสดเชื้อแป้ง 25% ก็จะมีการช่วยเหลืออยู่ มันจดอยู่ไหนแล้วล่ะ กิโลกรัมละ 2.50 บาท ครัวเรือนละไม่เกิน100ตันและแปลงไม่ซ้ำด้วย ถูกไหมฮะอ้าวแต่ความชื้นอันนี้มันต้องไปอยู่ที่ข้าวเนี่ยต้องอยู่ที่ความชื้นด้วยนะมันต้องมีปัจจัยรายละเอียดหลายอย่างนะฮะเอาโอเคก็ถือว่าเราได้รับความชัดเจนแล้ว ยางนี่ต้องรอ ก็ต้องรอดูครับต้องรอดูเพราะว่ามันใช้งบเยอะนะ 50,000 กว่าล้านแต่ว่ามันผ่านบอร์ดของคณะกรรมการนโยบายข้าวไปแล้ว ถูกไหมฮะส่วนยางพาราเดี๋ยวผมไปหาข้อมูลของกระทรวงเกษตรมาให้ว่าตกลงแล้วเนี่ยมันประกันอะไรยังไงบ้างของยางนะฮะ โอเคเนาะวันนี้ค่อนข้างชัดเจน รอค่ะไม่รู้จะได้ตอนไหน ก็ยังไงก็เขาก็พยายามผลักดันกันอยู่นะครับผลักดันกันอยู่แต่วันนี้ก็ถือว่าทุกคนได้รับความชัดเจนแล้วนะว่าไอ้เรื่องที่ถามไปเนี่ยมันไปอยู่ตรงไหนแล้ว